วันวันนี้ตัดเอามีทหารพวกมาบอกสู้ให้ต่อสู้นี่สงครามโลกจริงๆอ่ะ
อ่า อ๋อ
อันนี้ของเก่าจริงๆอ่าร้อยยี่สิบปีแล้ว
ร้อยยี่สิบปี ว่าประสบโชคดี
แต่ว่าซ่อมมาเรื่อยๆเดิมทีจะเป็นตู้ไม้สักทั้งหมดแล้วแต่ขัดแล้วเป็นตู้ไม้สัก
อ๋อ
แต่ว่าพอของทาสีมันก็เลยเป็นลักษณะนี้ แต่มันก็หมุนเวียนกันใช้นะหมุนเวียนกันใช้หมุนเวียนไปใช้ราชบุรีไปใช้นครปฐม
ที่ ที่ที่ว่า ที่ว่าหนึ่ง ที่ว่าหนึ่งหมอนไม้มีคนเฉลยศึกเสียชีวิตหนึ่งคน
พูดเบาๆนะ
อ่าเรียก
นี่มีความจริง
เป็นความจริงอ่ะอันนี้เป็นความจริง
มีความจริงแต่
เอ่อทุกที่นั่งเนี่ยมันเป็นของร้อยยี่สิบปีจริง ทุกที่นั่งเลยนะเนี่ยถอดได้หมดเลยนะ
นี่นี่ก็หมายความว่าเฉลยศึกก็นั่งตรงนี้ทหารก็นั่งตรงนี้จริง
นั่งได้ฮะ ใช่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 
แล้วตายตรงนี้ไหม
ๆคิดว่า
ไม่ไม่มีไม่มี
คิดว่าก็ต้องมีแหละ
เออแต่ถ้าตายนะสองของฟ้านี่มีตลอดทางนะมีตลอดทางเลย
แล้ว คุณลุงครับแล้วเคยมีทหารมานั่งแล้วตดไหม
ฮะ
มีทหารมานั่งแล้วตดไหม
อ๋อหมายความว่า
มีทหารนั่งแล้วตด
เส้นทางประวัติศาสตร์จริง
ครับ
มีมั่งไหม
ๆ มีการไอ้ล้อประวัติศาสตร์สงครามโลกจริงๆอ๋อ
ครับ เดี๋ยวจะแปลอธิบายให้ฟังตรงนู้นอีกที่หนึ่งฮะอ่าตรงที่เขาผ่าภูเขาวางทางรถไฟฮะตรงช่องปูนไอช่องเขาไอช่องเขาขาดที่ช่องไก่ช่องไก่
อ๋อ อ๋อ
จริงๆ ทางเส้นนี้มันไม่ได้เอามานี่นะ เมืองการมันมีอยู่สองเส้นทาง มันมีช่องไก่ชนไก่ ผลปรากฏว่าไกด์ไทยกับไกด์ญี่ปุ่นน่ะ สื่อกันผิด
ฮะ
จริง ๆ แล้วญี่ปุ่นน่ะรู้ว่าต้องสร้างไปเนี่ยไปทางชนไก่ แต่พอพูดกับไกด์ไทยไกด์ไทยบอกฟังเป็นเสียงเป็นช่องไก่ เพราะว่าช่องไก่เขาก็เลยให้เลี้ยวซ้ายมามามาช่องไก่มามาที่เขาปูน จริง ๆ แล้วทางทางเส้นเนี้ยมันจะต้องสร้างตรงไปอ่าสงครามเก้าทัพสมัยพม่าวิ่งอ่ะสมัยตีตีทัพนะ แล้วก็ไปออกราชศิลาแล้วก็ไปออกน้ำตกไซโยก มันจึงได้เกิดมาปีเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ไงก็เลยมาเกิดเส้นทางเส้นนี้แค่ แปลภาษาผิดกันแค่คำเดียว เส้นทางเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเลย
สงครามโลกเริ่มปีพศอะไรเนี่ย
เออเริ่มผมไม่รู้หรอกแต่ว่าผมอะอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
ทันทันสงครามโลกไหม
เออรุ่นพ่อทันผมผมตายแล้วผมไม่ทัน แต่รุ่นพ่อทัน
พ่อ
แล้วรุ่นพ่อมา เอ่อไม้หมอนตัดไม้หมอนไม้หมอนแล้วก็วางมานี่นะทันตรงนั้น
ทันทันทันไม้หมอน เดี๋ยวเรา.